สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอข่าวสารตะวันออกกลางกันต่อครับ หลังจากที่กองทัพสหรัฐในตะวันออกกลางโดนโจมตีทำให้บุคลากรของสหรัฐต้องได้รับบาดเจ็บ สหรัฐจึงส่งทหารราว เก้าร้อย นาย มุ่งหน้าเดินทางถึงตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเสริมการป้องกันทางอากาศแห่งกำลังพลของสหรัฐ ท่ามกลางเหตุโจมตีเล่นงานกำลังพลของสหรัฐเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเป็นฝีมือของกลุ่มต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับอิหร่าน จากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ส่งสารแบบที่ไม่เคยพบเห็นบ่อยนัก อายาตอเลาะห์อาลีคอมเมเนอี ผู้นำสูงสุดของเตหะราน เตือนเตหะรานต่อการเล็งเป้าเล่นงานบุคลากรของสหรัฐ ในตะวันออกกลาง หลังจากเหตุเกิดโจมตีกำลังพลของสหรัฐบ่อยครั้งยิ่งขึ้นในภูมิภาคแถบนี้ครับ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สหรัฐต้องการหลีกเลี่ยงไม่อยากเห็นความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ หลังเหตุโจมตีนองเลือดเล่นงานอิสราเอลของกลุ่มนักรบฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา เข่นฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนและจับตัวประกันไปราว สองร้อย คน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า ไบเดนได้เตือนอายาตอเลาะห์ว่าสหรัฐจะตอบโต้หากว่ากองกำลังของสหรัฐยังคงตกเป็นเป้า ถูกเล่นงานครับ ในขณะที่อิสราเอลประกาศจะกำจัดฮามาสซึ่งปกครองฉนวนกาซา แก้แค้นเหตุโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา โดยนับตั้งแต่นั้นอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มฉนวนกาซาไม่หยุด รวมถึง กำหนดมาตรการปิดล้อมและกำลังเตรียมการยกพลบุกทางภาคพื้นดิน ครับ เจ้าหน้าที่ที่ปาเลสไตน์ ยังได้ระบุอีกว่ามีประชาชนเสียชีวิตแล้วมากกว่า เจ็ดพัน ราย แต่ไบเดนกลับส่งเสียง แสดงความเคลือบแคลงสงสัย ต่อตัวเลขดังกล่าวครับ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ฮอสเซน อามี อับดอลลาเฮียน รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ได้กล่าวที่สหประชาชาติว่า ถ้าการแก้แค้นพวกนักรบปาเลสไตน์หรือฮามาส ของอิสราเอล ในฉนวนกาซาไม่จบลง เมื่อนั้นสหรัฐเองก็จะไม่รอดพ้นจากเปลวไฟนี้เช่นกัน ทั้งนี้สหรัฐยังได้กล่าวหาอิหร่านว่าเป็นผู้สนับสนุนจัดหาอาวุธ และเงินทุนป้อนแก่กลุ่มนักรบต่างๆ ในนั้นรวมถึงกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ในเลบานอน กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน และกลุ่มติดอาวุธชีอะห์ในอิรัก ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้น เกี่ยวกับสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาส มีรายงานว่าทหารสหรัฐและพันธมิตร ถูกโจมตีแล้วอย่างน้อย สิบสอง ครั้งในอิรัก ส่วน สี่ ครั้งในซีเรีย ในสัปดาห์ที่แล้ว จากการเปิดเผยของสหรัฐ รวมแล้ว มีกำลังพลของสหรัฐได้รับบาดเจ็บราว ยี่สิบเอ็ด ราย ก่อนหน้านี้สหรัฐเพิ่งส่งกองเรือรบ และเครื่องบินขับไล่เข้าสู่ภูมิภาคตะวันออกกลาง นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งปะทุขึ้นมาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา ในนั้นรวมถึงสหรัฐยังได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน สองลำ พร้อมเรือยกพลครึ่งบกอีกหนึ่งลำ รวมถึงเรือคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ทราบจำนวน เพื่อป้องปรามอิหร่านและกลุ่มต่างๆ ที่อิหร่านให้การสนับสนุน นอกจากนี้ ยังได้มีการเสริมกำลังทหาร เข้าไปในภูมิภาคแห่งนี้ อีกหลายพันนายครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมื่อช่วงสัปดาห์ว่า กองทัพสหรัฐกำลังใช้มาตรการใหม่ๆในการปกป้องกองกำลังของพวกเขาในตะวันออกกลาง ท่ามกลางเหตุโจมตีที่บ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยสงสัยว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน และเปิดทางสำหรับความเป็นไปได้ ของการอพยพครอบครัวของเหล่ากำลังพล ออกมาถ้ามีความจำเป็น ในมาตรการเหล่านี้ ยังรวมไปถึงเพิ่มการลาดตระเวนของกองทัพสหรัฐ จำกัดการเข้าถึงที่ตั้งของฐานทัพ และยกระดับ การรวบรวมข่าวกรอง นอกจากนี้ สหรัฐยังยกระดับการเฝ้าระวัง หอตรวจการ ตามที่ตั้งทางทหารต่างๆ เพิ่มการรักษาความปลอดภัย และยกระดับปฏิบัติการต่างๆ ในการตอบโต้โดรน จรวด และขีปนาวุธที่อาจพุ่งเข้ามาครับ การประจำการทหารสหรัฐล่าสุดนี้ มีความเกี่ยวข้องกับแผนของสหรัฐ ที่จะประจำการระบบสกัดกั้นขีปนาวุธของฝ่ายศัตรูในบริเวณพิกัดตำแหน่งสูงครับ ระบบนี้เป็นระบบ สกัดกั้น Ballistic Missile มันเป็นระบบสกัดกั้นนอกชั้นบรรยากาศ และสหรัฐยังได้เสริมกองพันขีปนาวุธแพทริออตมาในภูมิภาคแห่งนี้ด้วยครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริเวณนอกชายฝั่งเยเมน เรือรบสหรัฐลำหนึ่ง ได้ยิงโดรน หลายสิบลำรวมถึงขีปนาวุธร่อน สี่ลูกที่ยิงออกมาจากพวกกบฏฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะครับ